ไม่ใช่ข้างล่างนู่นครับ ข้างล่างนู่นอีกครับ
อ๋อเหรอ
ของพี่หมูสุดท้ายยังครับยัง พี่หมูลำสุดท้ายเปล่า
เหลืออีกสามลำครับ
ครับผม
สามลำเดี๋ยวเรารอ
ไม่เป็นไรครับพี่หมูลงไปก่อนก็ได้เลยครับไปกันแล้วครับ
มาแล้วหน่วยจะรู้จะลวง
ช่วยเขาดันหน่อยช่วยเขาดันหน่อย
ไปได้ไปได้ไปโอเคครับ ไป อ้าวทำท่าจะบิดรอแล้ว โอเคขอบคุณครับ
ให้ต้องไปตามที่
ไปเนี่ยเดี๋ยวจะดันให้ขึ้นไป
ติดอยู่ข้างหน้า
มีกวางตายเหรอคะลงมากินน้ำตาย
กวางมันโดนยิงไม่โดน
อ๋อโดนยิงมา
เพราะว่าไม่ใช่ไอ้เนี่ยไอ้กินไอ้เม็ดมะม่วงลูกมะม่วง
ค่ะ
ติดคอตาย
เมื่อกี้ที่คุณพาแอนมาล่องนู้น ไม่ต้องยกลากพี่คุณลากมา
แล้วอีกลำที่หมูอ่ะ
ได้
ตรงนี้เป็นหน่วยดับไฟป่า
ไป
ค่ะ
เผื่อจบทริปเราจะทะเลาะกัน
พูด
เราไปทะเลาะกันปลายทาง
หัวหน้าอู๊ดนะคะกับ KBD ทีม KBD นะคะ
บัดดี้ค่ะ
ทางมันจะ
เป็นโครงการประสานความร่วมมือนะคะเราต้องสามัคคีกันไว้นะคะไปให้ถึงปลายทางนะคะหัวหน้า
เดี๋ยวจบแล้วเดี๋ยวเราไปทะเลาะกันข้างหน้า
<laughs> ตอนนี้เรารักกันไว้นะคะ
ใช่
ค่ะ
ตอนนี้เราต้องรักกันไว้ก่อน
ยังไม่ถึงโน่นเลยยังไม่โน่นสายงามอยู่จมูกนู้น ยังนู้น สายงามอยู่ซ้ายมือโน่นน่ะ
นี่เรามาครึ่งทางนะคะ ก็ พัก ทานอาหารเที่ยงกันก่อน พี่ปูขาเป็นไงบ้างวันนี้ มีอะไรหายไหมคะ
ไม่มีครบค่ะ
ครบ
รักษาเท่าชีวิต โอ้ยได้เพื่อนใหม่เพิ่มน้องแจ้ง
อ้าวมันตามมาด้วยเหรอ หมาที่ไร่นู้นน่ะที่รีสอร์ทอะ
ใจแล้ว
ตรงนี้เรียกไซงามยังคะ
ไทยงาม
ไซงามแล้วนะหมู่บ้านไซงาม ก็เป็นจุดครึ่งทางใช่ไหมคะ
ประมาณครึ่งทาง อ๋อ ตรงนี้เรามาได้ครึ่งทางแล้ว เดี๋ยวก็ไม่ไกลแล้วลุงที่ไปก็จะเร็วแล้ว
ก็ระยะครึ่งทางของกลุ่มวิถีบุรุษก็ได้นำมาถึงจุดขึ้นรถเมื่อทริปที่แล้วครับ ช่วงต่อไปนี้ก็เป็นช่วงที่เรายังไม่ได้เห็นเลยว่า สายน้ำต่อไปเนี่ยเราจะเจอกับอะไรบ้าง ระยะทางก็อยู่ประมาณอีก10 กว่ากิโลครับ
ค่ะที่ผ่านมานี่ทำอะไรบ้างคะ
ก็ได้เก็บ พวกกิ่งไม้แล้วก็ดูแนวของ contour สายของสายน้ำนะครับ ตอนนี้กลุ่มหลังก็ยังมี2อาจารย์นะครับ คือไผ่อรันกับอาจารย์แม็กก็ยังทำหน้าที่ของเขาต่ออย่างเมามันนะครับ ในเรื่องของการเคลียร์เส้นทาง แต่คิดว่าเดี๋ยวค่ำนี้ก็คงได้เจอกันหมดนะครับ เดี๋ยวเราจะออกสตาร์ทกันช่วงต่อไปครับ อีกประมาณ10 กว่ากิโลนะครับ ก็จะถึงเป้าหมายที่ห้วยม่วงนะครับ ขอบคุณครับ
เป็นไงบ้างคะพี่ปุก
เหนื่อยค่ะ ได้
<laughs> ผ่านอะไรบ้างคะทริปนี้
เหนื่อยวันนี้ โอ้เยอะแยะเลยค่ะ มีสภาพรวมเนาะ สภาพรวมใช้ได้แต่ว่าน้ำน้อยไปนิดนึง แต่ดูแล้วท้าทายค่ะทุกคนชอบ คิดว่าน่าจะสมบูรณ์แบบ
ครับวันนี้ก็เป็นครั้งที่สองแล้วครับ ครั้งแรกมาทุกท่านก็รู้ดีแล้วว่า แม็กแคมป์แล้วก็ทีมวิถีบุรุษไม่ผ่านนะครับ วันนี้มาล้างตาตอนนี้ก็อยู่ครึ่งทางแล้วครับ วันนี้ค่อนข้างที่จะมาสบายๆแล้วก็เตรียมเราจัดคนจัดมือดีมาจากโคราชเลยแล้วจับกำลังของวิถีบุรุษมากันเต็มพิกัดเลยครับไม่ต้องผ่าน เดี๋ยวลองดูลองชมนะครับ ว่าวิถีบุรุษจะผ่านได้ดังคำที่แม็กแคมป์พูดหรือเปล่าครับ ลองติดตามชมครับ